กัปตันทีมชาติไทยอวยยศกุนซือใหม่ พร้อมเผย 3 ปัจจัย ที่จะเอาชนะคีร์กีซสถานศึกเอเชียนคัพ 2023 นัดแรกพรุ่งนี้ เวลา 15 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทยที่ห้องแถลงข่าวเมนมีเดียเซ็นเตอร์ประเทศกาตาร์ฝ่ายจัดการแข่งสมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชีย AFC จัดงานแถลงข่าวความพร้อมก่อนการแข่งฟุตบอลเอเชียนคัพ 2023 นัดแรกกลุ่มเอคู่ระหว่างทีมชาติไทยอันดับ 113 ของโลก กับทีมชาติคีร์กีซสถานอันดับ 98 ของโลก การแถลงข่าวครั้งนี้มาซาทาดะอิชิอิหัวหน้าผู้ฝึกสอนชาวญี่ปุ่น และธีราทรบุญมาทันกัปตันทีมชาติไทยเป็นตัวแทนเข้าร่วมงานแถลงข่าว ด้านธีราทรบุญมาทันกล่าวว่า เรามีการเตรียมทีมที่ดีทุกคนตั้งใจเตรียมพร้อมทั้งร่างกายและจิตใจที่จะลงเล่นในรายการนี้ เรื่องเวลาที่ค่อนข้างต่างกัน เท่าที่ดูทุกคนไม่มีปัญหาอะไรแล้ว สามารถปรับตัวได้ดี พร้อมที่จะสนุกกับฟุตบอลในสนามเรามุ่งมั่นตั้งใจฝึกซ้อมผลักดันกัน และกันมีสปิริตทีมที่ดีเป็นหนึ่งเดียวกันตั้งแต่มาถึงกาตาร์และจะไปถึงเป้าหมายที่คาดหวังไว้ในทัวร์นาเมนต์นี้ สำหรับคีร์กีซสถานมีผู้เล่นที่มีความเร็วปีกซ้ายแล้วก็กองหน้าทางทีมงานของเราก็เก็บข้อมูลมาแล้ว แต่เราโฟกัสที่ทีมของเรามากกว่าเล่นในสไตล์ของเรา ทำเกมให้เป็นของเราให้ได้เชื่อมั่นว่าทีมเราจะเก็บ 3 คะแนนได้ในเกมแรก ถึงเวลาที่จะต้องพิสูจน์อะไรบางอย่างเราได้โค้ชระดับเอเชีย อย่างอิชิอิมาด้วยเราพร้อมจะต่อสู้ในระดับเอเชีย ทั้ง 26 คน พร้อมทั้งกายและใจที่จะพิสูจน์ตัวเองให้ได้ และพร้อมสำหรับการแข่งขันครั้งนี้แล้ว ทีมชาติไทยจะพบกับทีมชาติคีร์กีซสถานณอับดุลลาบินคอลิฟาสเตเดียม ในวันที่ 16 มกราคม 2567 เวลา 21:30 น.ตามเวลาประเทศไทย ถ่ายทอดสดทาง PPTV HD ช่อง 36 และ T-Sports 7